ครับสวัสดีครับเป็นการ ไลฟ์จากกรุงลิมานะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2565 นะครับก็ไม่มีอะไรฮะอยากจะ เล่าให้ฟังเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ลิมานะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนค่อนข้างจะ ระวังตัวนะครับ ดังนั้น ผมเองผมก็เลยคิดว่า จะใช้โอกาสเนี้ยนะฮะ ในการที่จะ คือ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ของสำนักงานหน่อยนะในเรื่องของ health ดังนั้นผมก็อาจจะ มี คำสั่งนะครับ ให้ work from home 3 วันคือจันทร์ พุธ ศุกร์ ไม่ใช่จันทร์อังคารพุธนะเพราะว่าคือปกติก็จะ ปีที่แล้วนะจันทร์พุธศุกร์ <laughs> จะค่อนข้างแบบ จำฟอร์แมตนั้นแต่ว่าจริงๆก็คือว่า พอตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ยผมก็ ทำงานจันทร์อังคารนะ work from home วันพุธ พฤหัสศุกร์ ทำงานที่ออฟฟิศนะทำงานที่ออฟฟิศ4วันนะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับผมก็เลยจะ เฉพาะอาทิตย์หน้านะครับ จันทร์อังคารพุธเนี่ยก็จะ work from home นะแล้วก็ไปทำงานวัน พฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นมาตรการเฉพาะอาทิตย์หน้านะครับ ก็ สถานการณ์โดยทั่วไปก็ manageable นะครับทุกอย่างก็ อยู่ภายใต้ control ก็เป็นการส่งเสียงมาเพื่อให้ทุกท่าน ที่ติดตามอยู่ได้รับทราบความเคลื่อนไหวนะครับ สวัสดีครับ